สวัสดีครับ คลิปนี้ก็สิพามาชมหนทางมอเตอร์เวย์นะครับ มอเตอร์เวย์ M6 นะครับ ที่ช่วงโค้งเข้ามานะครับ โค้งเข้ามาก็ทางมาจากสระก็สิเห็นนะครับ เห็นเพิ่นข้ามถนนนะครับ สะพานทางมอเตอร์เวย์จุดตรงนี้ก็เป็นหม่องข้ามถนนนะครับ พอดีก็ทางช่องขี่รถมาพ้อก็เลยถ่าย FC ทุกท่านได้ชมนะครับ นะครับ มาชมนำกันนะครับ ว่าจุดนี้ก็สิอยู่ช่วงเขื่อนลำตะคองนะครับ คิดว่าเขื่อนลำตะคองอยู่ซ้ายนะครับ เพราะว่าก็ต่อจากคลิปที่ทางช่องได้ลงไปนะครับ ที่ไปเที่ยวเขื่อนลำตะคองกันเด้อครับ พอดีก็พอมาจากสระบุรีเด้อครับ มาจากสระบุรีแล้วก็มาเห็นเลยนะครับ ถนนเส้นนี้ก็ที่มันโค้งมาโค้งแล้วก็ข้ามถนนนะครับ ช่วงนี้ครับ พอดีก็มาเห็นความสวยงามอีกจุดหนึ่งนะครับ ของหนทางมอเตอร์เวย์นะครับ กับหนทางมิตรภาพนะครับ คู่กันนะครับ ชมคู่กันไปเลยนะครับ นะครับ พอดีเราก็เลาะๆๆไปก็สิกลับบ้านนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงเย็นนะครับ ภาพอาจสิครึ้มหน่อยหนึ่งเด้อครับ เป็นช่วงยามมื้อแลงนะครับ ช่วงนี้ก็เฮามองไปสามารถเห็นเขายายเที่ยงเด้อครับ อยู่ขวามือมองไปไกลนะครับ เขายายเที่ยงนะครับ เฮาสามารถไปยูเทิร์นรถเด้อครับ ยูเทิร์นรถแล้วก็ ถ้าเป็นรถยนต์นะ เฮาก็ยูเทิร์นแล้วเฮาก็เลี้ยวซ้ายขึ้นเขายายเที่ยงนะครับ ทางซ้ายก็สิเป็นเขื่อนลำตะคองเด้อครับ ทางซ้ายครับ ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์นะครับ จักรยานยนต์เฮาก็ขึ้นสะพานลอยได้เลยนะครับ เฮาก็ขึ้นสะพานลอยข้ามได้เลยนะครับ ว่าสะพานลอยก็กว้างนะครับ เพิ่นไว้เฮ็ดไว้สำหรับมอเตอร์ไซค์ข้ามนะครับ หรือว่ารถจักรยานนะครับ ข้ามได้เลยนะครับ ข้ามไปกับเขายายเที่ยงครับ นะครับ ภาพอาจสิแก๊กๆหน่อยหนึ่งนะครับ ก็อย่าลืมครับ ฝากกดติดตามในทางช่องเลยเด้อครับ ทางช่องนะครับ ยังอยู่โคราช อยู่นครราชสีมานะครับ พอดีกลับมาจากต่อจากถนนเส้นพู้นแล้วครับ ที่ลงไปนะครับ ออกมาทางนี้นะครับ ออกมาทางนี้แล้วก็สิกลับบ้านนะครับ ก็สิโค้งกลับบ้านแล้วก็ไปเที่ยวเขื่อนลำตะคองแล้วครับ ที่ว่าถนนมิตรภาพสายเก่าครับ นี่เป็นสายใหม่นะครับ ที่อยู่ข้างใต้นะครับ ต่อจากคลิปนั้นนะครับ นะครับ ทางช่องก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อครับ ที่เข้ามารับชมทางช่องนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ นะครับ ก็เลยพอดีก็มาเห็นคลิปนี้ก็งามเหมือนกันนะครับ งามเหมือนกันครับ เป็นถนนมอเตอร์เวย์คู่กับถนนทางมิตรภาพนะครับ ขาเข้าเมืองนครราชสีมานะครับ หรือว่าโคราชนะครับ นะครับ นะครับ ถ้าท่านใดอยากมาเที่ยวนะครับ มาเที่ยวก็ทั้งข้างถนนมันก็จะมีของขายของหยังเต็มไปหมดนะครับ บ่ต้องห่วงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดพักรถบ่ครับ หรือว่าตาชั่งนะครับ ตาชั่งครับ สำหรับรถบรรทุกเด้อครับ แล้วเขาก็สิเพิ่นสิเข้าไปชั่งอย่างนี้ครับ นะครับ ถ้ามองไปภูเขาไกลๆพุ่นนะครับก็สิเป็นเขายายเที่ยงนะครับเขายายเที่ยงนะครับ คืออย่างทางช่องได้ก็ว่าล่ะครับว่าเราเป็นรถยนต์เราก็ไปยูเทิร์นนะครับ ครับเป็นมอเตอร์ไซค์เราก็สามารถขึ้นสะพานลอยได้เด้อครับสะพานลอยข้ามไปเขายายเที่ยงไปเล่นเขายายเที่ยงนะครับไปเบิ่งกังหันลมนะครับ กังหันลมขนาดยักษ์นะครับอยู่ที่เขายายเที่ยงนะครับเราก็สามารถไปมีจุดกางเต็นท์ได้คือกันเด้อครับมีช่วงหม้องให้พักพร้อมครับ เป็นหม้องพักผ่อนนะครับก็ถือว่าเพิ่นก็สิมีอาหาร ขายนะครับทางเทิงครับเราก็สามารถมีทุกอย่างนะครับอยากไปกินข้าวนั่งจะพาครอบครัวไปขี่จักรยานเล่นนะครับณสันเขื่อนนะครับ อยู่ที่สันเขื่อน เขายายเที่ยงนะครับเขื่อนเขายายเที่ยงเพิ่นเอิ้นเขื่อนบนนะครับเขื่อนบนครับ ไปนั่งกินข้าวไปนั่งชมวิวเราสิเหลียวลงมาก็สามารถเห็นถนนเส้นนี้เด้อครับพอดีมันค่ำนะครับก็บ่ได้ ทางช่องก็บ่ได้ขึ้นไปครับทางซ้ายก็สิเป็นเขื่อนลำตะคองนะครับเราก็สามารถซื้อ เพิ่นก็สิมีปลาแม่น้ำนะครับปลาเขื่อนนะครับขายนะครับข้างถนนนะครับปลาสดๆจากเขื่อนเลยนะครับ เราก็สามารถซื้อไปกินอยู่บ้านได้นะครับ เนี่ยครับพอดีมื้อนี้มาก็ครึ้มมันต้องครึ้มต้องค่ำแล้วนะครับพอดี มาเห็น จุดนี้งามนะครับ เนี่ยครับทางซ้ายก็สิเป็นเขื่อนลำตะคองเด้อครับนะครับ ฝากขอบคุณหลายๆเด้อครับที่เข้ามารับชมทั้งช่องนะครับทั้งช่องก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับบางทีข้อมูลบางอย่างแบบบางอย่างทั้งช่องก็บ่ได้รู้จักเด้อครับก็เว้า เราเฮ็ดอันใดเราก็บรรยายไปเนาะครับ ครับบรรยายไปนะครับเพราะว่า นะครับ เพราะว่าการถ่ายทำก็รู้สึกว่าปลอดภัยอยู่เด้อครับเราก็ไปตามริมถนนครับไปตามริมถนนเด้อครับตามข้างทางนะครับระมัดระวังในการถ่ายทำอยู่เด้อครับ นะครับ เพราะว่าก็มีจุด ความสวยงามก็หลายหม้องเด้อครับนี่ก็สิเป็นหม้องพักตำรวจนะครับหรือตำรวจทางหลวงเก่าๆนะครับถ้าเอามาแต่ก่อนก็ตอนนี้มีทางมอเตอร์เวย์ก็สามารถ เพิ่นก็สิอยู่นี่เด้อครับสงสัยเพิ่นก็สิย้ายออกแล้วเด้อครับ นะครับ ก็มีหลายหม้องเด้อครับสวยงามครับถนนทางมอเตอร์เวย์ก็พอดีก็ผ่านมาพอดีนะครับ ก็เลย ถ่ายภาพตรงนี้ให้ FC ทุกท่านได้ชมกันเด้อครับขอบคุณหลายๆเด้อครับที่เข้ามารับชมทางช่องเด้อครับ ทางช่องก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อครับอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามไปทางช่องเด้อครับ <laughs> สิอาจสิรัวหน่อยหนึ่งเด้อครับ ขอบคุณหลายๆเด้อครับเนี่ยครับเพราะว่าการถ่ายทำก็ขี่ตามริมถนนไปเรื่อยๆเด้อครับ นะครับ ถือว่าปลอดภัยอยู่เด้อครับบ่ได้ประมาทในการถ่ายทำเด้อครับ ในการขับขี่เด้อครับเราก็ค่อยไปเด้อครับ นะครับ ยาวหลาดนะครับ ยาวหลาดไปจนฮอดพุ้นละครับ ไปเพิ่นก็สิโค้งออกนะครับ ทางมอเตอร์เวย์ครับ หลายๆ หม่องนะครับ ที่ทางช่องได้ไปถ่ายนะครับ เดี๋ยวต้องว่างก็สิกลับไปถ่ายนะครับ วันนี้สิพาไปเบิ่งทางรถไฟความเร็วสูงผ่าเขื่อนนะครับ อาจจะเป็นช่วงหน้านะครับ ทางช่องก็สิได้พาไปถ่ายนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามให้ทางช่องเลยนะครับ ครับ อาจจะยากหน่อยนะครับ ซึ่งช่วงนี้นะครับเป็นช่วงค่ำแล้วนะครับ ช่วงเย็นแล้ว เดี๋ยวเพิ่นก็เริ่มเปิดไฟนะครับ ร้านอาหารครับ บ่ต้องห่วงครับ ร้านอาหารนะครับ มีให้ทาน มีให้กินตลอดนะครับ เที่ยวกายผ่านไปผ่านมานะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งกับการพัฒนาของไทยเฮานะครับ ทางเทิงนะครับ พัฒนาสามารถเฮ็ดถนนทางเทิง สามารถหลีกเลี่ยงรถติดในเทศบาลช่วงนี้ขึ้นฟรีนะครับ ขึ้นฟรีนะครับ มอเตอร์เวย์ครับ เฮาใช้ฟรีนะครับ เฮาสามารถขี่รถยนต์นะครับ นอกจากมอไซค์ขึ้นบ่ได้นะครับ ขึ้นได้แต่รถยนต์นะครับ รถประเภทสี่ล้อนะครับ ปิกอัพนะครับ รถเก๋งนะครับ ถ้าผ่านจุดนี้เฮาก็สิมองเห็นเขายายเที่ยงนะครับ ตั้งอยู่เทิงครับ ก็สิเห็นเขื่อนลำตะคองนะครับ โอ้ น้ำใส สีครามเลยครับ ทางช่องก็ถ่ายไปหลายครั้งแล้วนะครับ นะครับ ขอบคุณมากๆ นะครับ ที่เข้ามารับชมทางช่องเด้อครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับ ช่องก็ขอขอบคุณมากๆ นะครับ ขอบคุณทุกๆ ท่านเลยนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ ทางก็ถือว่าดีนะครับ บ่นั่นนะครับ หนทางดีมากๆ ครับ ในทางซ้ายเพิ่นก็สิมีขายปลานะครับ ปลาแม่น้ำนะครับ ปลาเขื่อนลำตะคองนะครับ ปลาแซ่บนะครับ ปลานี่บอกเลยว่าแซ่บนะครับ บ่แพงนะครับ เราสามารถจอดซื้อไปกินที่บ้านได้เด้อครับ ช่วงนี้มันก็ค่ำแล้วนะครับ ภาพก็เลยเป็นครึมๆ แหน่เด้อครับ ซึ่งก็อากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ อาจจะขอจบคลิปตรงนี้เด้อครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ